อ่ะ
อ้าวต่อเลยครับ
ก่อนเกิดลัคนาราศีสิงห์
โอ้โหดาวเยอะแล้วเกินเอาลงหน่อย
ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้แล้วก็ไม่ต้องมาพูดกันแล้ว
อ่านะราศีสิงห์นี่โอ้โห
นะ อ่า
นะเพนด้วยนะครับ
คนเกิดลัคนาราศีสิงห์ก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
เจ้าป่า
ฮะ
มีนิสัยเหมือนเด็ก
เจ้าป่าแต่มีนิสัยเหมือนเด็ก
อ่ะก็มันอยู่ในภพปุตตะ
ปุตตะของดวงเมือง
มันก็จะขี้เล่น
อ๋อ
อ่าวันดีคืนดีก็จะเอา ไอ้อ่า
แน่
<laughs> นี่โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่
อย่างนี้นะอย่างนี้นะอ่า อ่า อ่า โอเค
เออ
จะเสียผู้ใหญ่กันตอนนี้เลย
ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไร
อ่ะ
เอาแต่ต้องทำให้เหมือนเด็กไง
ไม่พอดีไงเพราะคุณเป็นผู้ใหญ่ไงผมก็ต้องทำกับคุณอย่างนี้แหละอ่ะ
อ่า อ่า แล้วก็ เดือนนี้เดือนเองเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรัก
ครับ ครับ
เจ้าชะตามีจันทร์เพ็ญที่เรือนเกิดด้วย
โอ้โหนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคุณก็รู้จักวาเลนไทน์เหมือนกัน
อ่าอ่า คุณเดี๋ยวคุณฟังไปเรื่อยเดี๋ยวคุณจะเดี๋ยวคุณจะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณฟังไปเรื่อยเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวคุณใจเย็น
อ่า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 
นี่นะ
ฮะ
เป็นไงเป็นเจ้าจะเป็นรอบเดือนที่เจ้าชะตาเนี่ย ดีที่สุดในชีวิต
ดีที่สุดในชีวิต
ในรอบปี
ในรอบปีหกห้า
ปีหกห้า
อ่า
ใช้คำพูดนี้เลย
ครับ
นะครับใช้คำพูดนี้เลย นะฮะ
เพราะอะไรเนี่ย
อ่ะ
อยากรู้แล้วอ่ะ
อ่า เพราะว่ามีหนึ่งมีจันทร์เพ็ญอยู่
ครับ
สองตัวเองไปทับกับพระรหัสวันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง
สิบสองเนี่ย
อ๋อต้องแปลว่าวันที่สิบสองเป็นต้นไป
อ้าว ครับ
อ่า
เป็นไงมีเป็นไงตัวเองไปทับพระรหัส
ครับ
ตัวเราไปหาเขา
อ๋อ
เราเนี่ยไปไปอยู่บ้านชายไปอยู่บ้านหุ้นส่วนอยู่บ้านผู้ใหญ่
ครับ
พระเจ้าชะตานะครับเพ่นด้วยไหมเพ่นด้วย
เพน ครับ
ก็เป็นว่าดีที่สุดครั้งหนึ่งในในในรอบปี
ครับ
ในรอบปีหกห้า
ในรอบปีหกห้าเลยนะในเรื่องของ
นะนะครับในปีห้า อ่าก็เรื่องตัวเองเรื่องเรื่องที่บ้าน
ตัวเอง เรื่อง เรื่องที่บ้านนะ
อ่าที่บ้านเพน
ครับ
ชื่อเสียงดีอะไรดี
ครับ
นี่รับเขาเข้ามาเป็นลูกสะใภ้สิ
นี่
เขานี่เขาจบด็อกเตอร์มานะอะไรนะนี่อะไรเนี่ยอ่าชื่อเสียง
นี่รับเลยนะอย่าไปเสียเวลารอนานอ่านี่
อ่านี่นี่เห็นไหมได้ก็ก็ก็เป็นช่วงที่เจ้าตาสามารถที่จะตัดสินใจในการที่จะมีคู่ครองคนรัก
ครับ
นะครับ นะหุ้นส่วนเรื่องอะไรอย่างนี้ได้อะไรได้เป็นช่วงที่เจ้าดาดีมากในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ อืมนะมันน่าจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งสี่แล้วเนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์มันพอดีเป็นหนึ่งห้า
นะ ครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยไม่ได้ดวงดีเหมือนกับตัวเองนะฮะ
ครับ <laughs> การเงินอีกเรื่องหนึ่ง
ดาวการเงินเนี่ยดับ
โอ้
มีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว เดือนนี้ก็โดนแล้วทำท่าจะมีปัญหาหรือเปล่า
เดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีเลย
ก็มีจันทร์ดับอย่างนี้วันที่หนึ่ง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยตัวเองเนี่ยไอ้ที่ว่า ไปคอยกู้เรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์ไว้อะไรไว้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้ อ่ารู้สึกรู้สึกว่าเขาจะให้อยู่นะ
อ๋อ
นะรู้สึกว่าเขาจะให้เรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์อะไรทำนองนี้
ครับ
ให้ในวันที่เท่าไหร่
ให้วันที่
สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบห้า
สิบห้าถึงยี่สิบห้าตอนที่ดาวพุธเพ็ญ
แต่แค่ส่งจดหมายมาก่อน
อ๋อน่ะมาตั้งแต่วันที่ห้าแล้ว
เอามาเอามา ส่งมาเออ่นี่นะ
แฮ ส่งจดหมายวันที่ห้า
อ่าส่งมานะ
แล้วจดหมายมาถึงแล้วยังไม่เปิด
อ่า ยังไม่เปิดอ่า
อ่ะเพราะมันมนอยู่ไปเปิดวันที่เก้า
อ่า อ่าเก้าอ่าอันนี้โอ้นี่แม่นมากเลย
เออ
โอ้นี่แม่นสุดยอดเลยนะเออสุดยอดเลย
นะ แม่จดหมายหายไปสามวันนะฮะ
อ่านี่ เออ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยนะ
ไม่เรื่องเรื่องคือทั้งพักทั้งดับมานาน ไม่เชื่อว่าจดหมายจะเป็นข่าวดีอ่านะ
เออเออนี่ก็เกือบก็ในข้อดีก็คืออยู่ในช่วงนั้นนะ
นะ นะนะก็ดีก็อยู่เนี่ยครับจนแต่ตั้งแต่ช่วงวันที่ห้านะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้า
อ่า
ยี่สิบวันสำหรับคนที่ดวง
ที่ว่าจะได้เงินมันนี่มันเป็นเงินอะไรมันไม่ใช่เงินมันไม่ใช่เป็นเงินที่ว่าจะมีโชคไปลาภอะไรนะ
อ่า
มันเป็นเงินกู้นะ
เงินกู้
เงินเครดิตนะ
อ่า
เรื่องเงินเครดิตพุทธก็คือเครดิต
พุทธคือเครดิตนะอ่าพุทธคือเครดิตนะครับ
อ่า อ่า
ทั้งนั้นถ้าอยากจะกู้ก็รีบๆกู้นะฮะวันแล้วก็จะฟังรอฟังข่าวดีตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไป
อ่าพุทธเครดิต
อ่า
อ่า แล้วก็เรื่องเกี่ยวอะไรแล้วก็เรื่องเงินนะแล้วก็เรื่องอะไรแล้วก็นี่ถ่ายราศีอะไรอยู่
เรื่องอะไร ราศีสิงห์
ราศีสิงห์เอาเรื่องคู่
อ่าเรื่องคู่คู่ดีสิ พฤหัสอยู่
ดาวคู่ครองเนี่ยเป็นไงไอไปไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนปีหกสี่มีดาวพระหัสมาเปิดบ้านปุ๊บก็แอ
ครับ แกเจอแล้ว
เจอพระหัสอยู่ที่หน้าบ้านทุกวัน
ครับ ความเจริญงอกงาม
เจอครูเจอเจอครูเจอพระ
ฮะ
เจอจ้องแล้วจ้องจะเอามีคนจ้องจะเอาลิขสิทธิ์แล้วจ้องจะจ้องแล้ว ก็ยังไม่ตัดสินใจ
ครับ
เวลาเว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 ลาวันที่สิบสองปุ๊บตัวเองเข้าไปอยู่ในปัตตานีเข้าไปคลุก
สิบสอง ทวงเลย
เข้าไปคลุกอยู่ในบ้านเขา
อ่า
ตัดสินใจเลย
ได้เลย
อ่านี่
อ่าได้ลิขสิทธิ์เลย
ได้คู่ครองได้หุ้นส่วนได้คนรัก
ครับ
ดาวคู่ครองเนี่ยเป็นเกษตร
อ่า
เกษตรเนี่ยราหูเนี่ยเล็งเล็งเล็งลัคนาเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่แตกมันร้าว
อ๋อ
มันมีมันมันมันมีความ ขลุกมัวอึมครึมในเรื่องเกี่ยวกับคู่อะไรสักอย่าง นะครับเพราะคู่เป็นไง คู่ใหญ่
คู่ใหญ่มาก
คู่เป็นเจ้าพ่อ
อ่า
นะครับดาวคู่นี้หลังจากเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยพระราหูนี้ดาวคู่ครองในคนรักเนี่ยจะยกเขานี่
ครับ
ยกเข้าราศีมังกรเป็นมหาจักรเนี่ย
นี่
คู่ยิ่งใหญ่
ใหญ่มากอีกแล้ว
อ่าคู่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป่าเจ้าเขา
ตัวเองก็เจ้าป่า
นะ อ่า
นะแล้วก็ไปเจอคู่ที่ใหญ่มากอีกนะครับ
อ่านะครับ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับเป็นตัวนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้
ครับ ฮะ
มันน่าจะเกิดมาตั้งแต่ตอนที่ดาวพฤหัสตัวนี้เขาตัดระหว่างเลิกเทวีตัวนี้
โอ้นั่นนะครับมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
คุณ ไม่เออถ้ากับคุณได้หญิงผู้สูงศักดิ์
อ๋อ
ถ้าผู้ชายก็ไม่ได้ไอ้หญิงได้ได้เจ้าพญา
อ่า
อ่า
ชายผู้สูงส่งหรือหญิงผู้สูงศักดิ์อ่า
อ่า อ่านี่ลักษณะนี้
นะครับ
นะครับอันนี้เรื่องเกี่ยวกับ
เรื่องของคู่นะอ่าตอนนี้ก็เรื่องงาน
คู่ดีๆมากนะฮะ เรื่องงาน ดาวการงานดาวพระศุกร์ตัวเนี้ย
ครับ
คุณจำไว้เลย ว่าถูกเกิดลัคนาราศีสิงห์ตัวนี้ถ้าคุณไม่มีพระอังคารกับพระเสาร์รองรับอยู่ตรงนี้กับตรงเนี้ย
เสร็จแน่
พระราหูอยู่ตรงเนี้ย ยังไงมันก็ อ่าพูดง่ายๆว่าคุณอาจจะโดนลวงได้แล้วคุณอาจจะคือมีปัญหามีอุปสรรคได้อะไรได้นะฮะ
เขาเรียกว่าโดนหลอก
นะฮะ
อ่า
ไอ้คำว่าหลอกกับลวงไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนเนี่ย
อ่ะ ไม่ไม่ไอ้คำว่าหลอกนี่มันคืออะไรรู้ไหม
หลอก
หลอกนี่คือมีความ
เอาเรื่องไม่จริงมาหลอกมาพูด
ไอ้คำว่าหลอกเนี่ยหมายถึงว่าสี่กับแปด
อ่า
ตอหลดตอแหล
ครับ
หลอกหลอกว่าอย่างนู้นหลอกว่าอย่างนี้
อ๋อตอหลดตอแหลเรียกว่าหลอกอ่า
อ่าหลอกสี่กับแปดนี่หลอก แต่ถ้าลวงเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หลอกลวง
ฮะ
ลวงให้หลงกล
ไม่ได้พูดคำคำเท็จสักคำอ่า
อ่านะ ถ้าลวงนี่จะได้มากกว่าหลอก
อ๋อ
อ่ะ มึงตอแหลทีเดียวมันจะได้เท่าไหร่แต่ถ้าลวงทีมันได้เยอะ
อ่าอ่า คนลวงโลกอย่างนี้นะอ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องลวงและคนลวงนะครับ
อ่า คนลวง
เจ้าต่างยังมีโอกาสอยู่ในสภาวะนี้อยู่ ถ้าเกิดเวลาครบสิบสองเมษาไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ดาวการงานที่ ที่
อึมครึมเนี่ย
ที่ที่ที่ว่าเนี่ยสดใสฟ้าสางนี่นะ
ครับ
ฟ้าสว่างใช่ไหม
ครับ
ไม่อึมครึมแล้วเนี่ย ต้องดีแน่
อื
นี่นะครับให้รู้มาเลยว่าดาวการดาวการงานเจ้าชะตาในรอบเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถอยเข้าถอยออกมาอยู่ตรงนี้อยู่ในภพปุตตะ
ม ไม่ไปไหนเลยนะอยู่ที่เนี่ยมา
อยู่กลางคาน
อยู่อยู่อังคารตลอด
ก็มีโอกาสในการที่ในรอบเป็นรอบเดือนที่มีโอกาสที่จะฟุกได้งานใหม่ๆได้งานดีๆหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะครับเป็นตัวนี้แล้วก็ไปอยู่ในช่วงที่พระราหูกำลังจะย้ายด้วยอะไรด้วย
ครับเพราะอยู่ในภพปุตตะแล้ว ครับ ครับ ครับจะถีบแล้วเนี่ย
อ่ะ ก็ถือว่ามีโอกาสฟุกได้งานใหม่ได้อะไรได้
เพราะโชคดีที่ยังมีอังคารมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะนะฮะครับ
ฮะฟุกมีโอกาสได้อะไรได้นะครับอันนี้ อ่า
อ่า
จะจำไว้เลยนะจันทร์เพ็ญนะ
ยังไงก็ต้องเด็ด
เป็นรอบเดือนที่เจ้าชะตาไปยังไงไม่
ดีที่สุด
ไม่ต้องใส่พระสมเออสมเด็จนางพญาไม่ต้องทาครีม
อ่า ครับ
ไม่ต้องอะไรทางนั้น
ฮะ
จะสวยเลิศเชิดหยิ่งเองอัตโนมัติ
นี่นะ
สว่างเพ็ญ
สว่างนะ
เนื้อผิวพรรณนี่จะสว่างใส
ไปที่ไหนสปอตไลท์ส่องตลอดนะเป็นอย่างนั้นเลย
อ่า นี่ลัคนาราศีสิงห์
นะครับลัคนาราศีสิงห์นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นในปีในในเดือนนี้ครับ
ครับ
ดีที่สุดของปีนี้เลยนะ
อ่า
ครับ